เอาแมนยูสู้ตายมาเจอกับเด็กผีทุกคน พวกเราแฟนปีศาจแดง
Suzuki Carry Drive Your Dream แคมเปญสำหรับผู้ประกอบการตัวจริง ตอบโจทย์กลุ่มโลจิสติก แฟรนไชส์และสตาร์ทอัพเคียงคู่ทุกธุรกิจรับส่วนลดสูงสุด สามหมื่น บาท พร้อมผ่อนเพียงวันละ สองร้อยยี่สิบสอง บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มได้แล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki dot co dot th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับในวิดีโอวันพฤหัสบดีนำเสนอในช่วงเย็นนะครับวันนี้มีเรื่องราวดีมาฝากกันมากมายครับโดยเฉพาะบรรยากาศภายในทีมนะครับที่มีการพูดคุยกันระหว่างโอมาร์ เบรด้านะครับ มาร์คอาร์มสตรองครับเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่องของเชิงพาณิชย์โอมริมและก็เจสันวิลค็อกพูดคุยกับ เจ้าที่ภายในทีมแล้วก็นักเตะนะครับมีคำคติพจน์ใหม่ออกมา บรรยากาศดีมากๆนะครับในการแลกเปลี่ยนกัน ก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลใหม่ครับแล้วก็ความคาดหวังในซีซั่นนี้รวมถึงข่าวเซกูโคเน่ที่มีการบาดเจ็บล่าสุดเมื่อคืนด้วยนะครับในเกม ยู ยี่สิบเอ็ด มีมาฝากกันเช่นเดียวกับข่าวดีๆต่อเนื่องในกองทัพปีศาจแดงรวมถึงบาเลบ้าที่หลายคนลุ้นอยู่ก็มีความคืบหน้าออกมาเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะครับวันนี้ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านไหนสะดวกสนับสนุนการสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างได้หรือว่าสมัคร member donate เป็นกำลังใจให้พวกเราขอบคุณมากครับ มาดูเรื่องที่ไม่สู้ดีนักกันก่อนครับของทัพปีศาจแดงครับต้องนำมาเล่าให้ฟังเพราะว่าหลายคนเนี่ยเป็นห่วง กับประเด็นนี้ครับเซกูโคเน่เนี่ยลงเล่นกับแมนเชสเตอร์แต่ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับเจอกับแทมเวิร์ดเมื่อคืนวันก่อนครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะทำให้เกมเนี่ยต้องถูกยกเลิกนะครับเนื่องจากความปลอดภัยและเจ้าตัวก็ถูกเปลหามออกจากสนามในระหว่างเกมซึ่งหวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากล่าสุดเนี่ยอาการจากสตีเฟนเรลสันที่รายงานออกมาอาการคงที่นะครับตัวนักเตะก็ปลอดภัยแล้วแล้วก็กำลังสื่อสารกับทีมแพทย์ เพื่อจะตรวจสอบเชิงลึกอีกทีหนึ่งซึ่งดูแล้วน่าจะยังลงเล่นตอนนี้ไม่ได้ครับแล้วก็ คงต้องพักรักษาตัวสักระยะหนึ่งครับซึ่งรายงานออกมาล่าสุดบอกว่าเขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็วแล้วนะครับก็หวังว่าจะ ปลอดภัยดีและกลับมาลงสนามได้ในช่วงอีกไม่นานนี้ครับโคเน่เนี่ยติดทีมไปกับ ชุดใหญ่ด้วยนะครับในการออกทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาแต่ว่าไม่ได้ลงเล่นเลยครับเจ้าตัวก็เป็นหนึ่งในขุมกำลังดาวรุ่งที่ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ออกทัวร์กับพี่ๆชิโดโอบีเนี่ยอยู่ในขุมกำลังของชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เจอกับแทมเวิร์ดเมื่อวานนะครับแต่ว่าโทบี้คอลเยอร์และก็แฮร์รี่อาร์มาร์ไม่ได้ลงเล่น เพราะว่ามีข่าวจะถูกปล่อยยืมตัวในช่วงก่อนเส้นตายของตลาด deadline ในช่วงสิ้นเดือนนี้ ข่าวเรื่องของโทบี้คอลเยอร์นั้นตอนแรกมีข่าวกับเฮาสตี้ด้วยนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนจะเป็นเวสต์บรอมวิชที่กำลังเจรจาขั้นสูงและมีโอกาสจะได้นักเตะคนนี้ไปครับลิดเฟนรายงานว่าข้อตกลงหรือว่าดิวระหว่างเวสต์บรอมกับยูไนเต็ดดูน่าสนใจกับสโมสรมากกว่านะครับเพราะว่าเฮาเนี่ยไม่สามารถจะจ่ายเงินตามข้อจำกัดในการที่แมนยูไนเต็ดเรียกร้องได้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็บอกว่าดิวนี้ที่โทบี้คอลเยอร์จะถูกปล่อยยืมเนี่ยจะไม่มี ออปชั่นการซื้อขาดแต่อย่างใดนะครับที่จะไปเวสต์บรอมวิชตามรายงานล่าสุดเพราะว่าแมนยูไนเต็ดเชื่อมั่นว่านักเตะจะมี อนาคตที่สดใสรออยู่และพัฒนาขึ้นเป็นขุมกำลังสำคัญของทีมได้โปรแกรมที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับในฟุตบอลคาราบาวครับเพิ่งจะมีการจับฉลากไปเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมายูไนเต็ดจะบุกไปเยือนกริมสบี้ทาวน์ครับทีมในลีกทูในการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับรอบสองนะครับถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กจะแข่งขันในช่วงสัปดาห์หลังจากที่ยูไนเต็ดเจอกับฟูลแลมในช่วงกลางสัปดาห์ปลายเดือนของเดือนสิงหาคมนะเวลาที่ผมทำคลิปอยู่นี้ยังไม่มีการประกาศวันและเวลาแข่งอย่างเป็นทางการออกมานะครับจะอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหารอติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ อีกอย่างที่ต้องชื่นชมการทำงานของบอร์ดบริหารครับหลังจากที่โดนวิจารณ์มาก่อนหน้านี้ตั้งแต่เรื่องการซื้อตัวเอมิโมช้าหรือแม้กระทั่งปีที่แล้วที่มีการลดงบประมาณส่วนต่างๆของพนักงานแล้วก็เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในเรื่องของการเป็นทูตของทีมนะครับล่าสุดเนี่ยพวกเขาหาเงินเข้ามาเพิ่มเติมได้อีกต่อเนื่องครับมีการประกาศยืนยันหาพันธมิตรเรื่องของสปอนเซอร์เข้ามาอย่างแรกก็คือโคคาโคล่าครับเครื่องดื่มที่หลายคนคุ้นหูคุ้นชื่อกันดีเข้ามาเป็นพันธมิตรรายใหม่เซ็นสัญญาสามปีกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นอกจากนี้นี่ยังมีการประกาศ การเซ็นสัญญากับโซคินนะครับเป็นบริษัทฟินเทคจากสหราชอาณาจักรเป็นพันธมิตรเกี่ยวกับโซลูชันในการทำงานเรื่องของการเงิน ซึ่งจะมาช่วยเหลือแมนยูไนเต็ดเกี่ยวกับแพลตฟอร์มประสิทธิภาพทำธุรกรรม บี ทู บี ครับระหว่างประเทศของปีศาจแดงนั่นเองซึ่งน่าจะมีการประกาศพันธมิตรสปอนเซอร์อีกหลายเจ้าเลยนะครับตามรายงานก่อนหน้านี้ อาจจะมีมูลค่าในการนำเงินเข้ามาสู่สโมสรได้ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์ครับ โดยเงินส่วนนี้ก็จะเข้ามาเพิ่มกระแสเงินสดให้กับทีมครับแล้วก็เป็นรายรับที่จะเข้ามาในแต่ละไตรมาสของยูไนเต็ดซึ่งก่อนหน้านี้แมนยูไนเต็ดมีพันธมิตรสปอนเซอร์เนี่ยรวมกันทั้งหมด ยี่สิบห้า เจ้านะครับ พวกเขามีสปอนเซอร์หรือพันธมิตรหลากหลายหมวดหมู่ครับ ในเรื่องของการใช้งานที่สโมสร และแบรนด์ต่างๆ ก็จะได้สิทธิพิเศษในการทำกิจกรรมร่วมกับสโมสรและก็แฟนบอลนะครับ อย่างที่ทุกท่านเคยเห็นในการออกทัวร์ต่างๆครับ เช่นสายการบิน โรงแรม หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ของที่ระลึก ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนไปอยู่ตลอดครับ บางทีเซ็นสัญญากัน สาม ปี สอง ปี หนึ่ง ปี แล้วแต่การเจรจาดีลธุรกิจนะครับ มีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนำมาเล่าให้ฟังครับ เป็นรายงานของลอรี่วิเวลที่เขียนลง Athletic นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ ในการเกาะติดข่าวสารของฟุตบอลนะครับ บอกว่าโอมาเบรด้าเนี่ยได้มีการประชุมนะครับ แล้วก็พูดคุยกับภายในทีมครับ ซึ่งเป็นวันก่อนที่จะเจอกับอาร์เซนอลใน หก วันข้างหน้าครับ มีการปราศัยกล่าวกับพนักงาน แล้วก็เป็นการพูดถึงนโยบายและความมุ่งมั่นในฤดูกาลนี้นะครับ เขาก็ให้เกียรติเจสันวิลค็อกแล้วก็มาร์คอาร์มสตรองด้วยนะครับ แล้วก็รูเบนโนมลิม สามหัวเรือใหญ่ที่ทำงานเคียงข้างกับเขานะครับ วิลค็อกเป็นผอกีฬา มาร์คอาร์มสตรองเนี่ยดูแลเกี่ยวกับเชิงพาณิชย์ต่างๆ ดีลสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็รูเบนโนมลิมเป็นหัวหน้าโค้ช ด้านเบอร์ด้าเนี่ยก็ให้คำนิยามหลัก สาม ประการครับ ที่จะใช้นำพาแนวทางสโมสรขึ้นไปอยู่ระดับที่จุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง เขาเรียกมันว่าตราสโมสร ความกล้าหาญและก็จิตวิญญาณ ความกล้าหาญเนี่ยคือการยึดมั่นยืนหยัดแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากครับ ความกล้าหาญนั่นคือเราต้องรวมเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสร ร่วมเผชิญหน้าไปด้วยกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายจิตวิญญาณเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยแสดงความมุ่งมั่นทุ่มเทออกมาแบบเดียวกับที่เซอร์แมตต์บัตบี้แล้วก็จิมมี่เมอร์ฟี่เคยสร้างไว้ในอดีต ในการพูดคุยภายในทีมมีการเปิดคลิปวิดีโอปลุกเร้าให้กำลังใจนักเตะชุดปัจจุบันด้วยนะครับ เบอร์ด้าได้กล่าวถึงเอริกคันโตนาและก็ลอยคีนว่าเป็นแบบอย่างของตำนานสโมสรที่มีบุคลิกที่มุ่งมั่นดุดัน โฟกัสในหน้าที่ของตัวเองเป็นหลักนะครับ โอมริมก็ยังได้พูดถึงการที่ผู้เล่นภายในทีมต้องไม่ได้มีความเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ ควรเป็นแบบอย่างในเรื่องของความขยันทุ่มเท และต้องมีความสามัคคีกันภายในทีม แล้วก็กลมกล่อมด้วยบุคลิกที่หลากหลายแต่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ พนักงานทุกคนก็ได้รับขวดน้ำครับ เป็นเหล็กซึ่งมีการสลักคำว่า Bash Bravery แล้วก็ Spirit ครับ ซึ่งก็หมายถึงที่โอมาบราด้าเคยบอกไว้ก็คือตราสโมสร ความกล้าหาญและก็เรื่องของจิตวิญญาณนะครับ ทุกคนได้กลับบ้านไปเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจกับคำนิยามของสโมสรที่ถูกบัญญัติขึ้นมาใหม่ครับ จากนั้นพนักงานก็ให้ต้องถูกสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ซึ่งนำไปสู่คำถามบนหน้าจอ ว่าคุณต้องการทำอะไรเพื่อตามคำนิยามทั้งสามคำนี้นะครับคำตอบของแต่ละคนก็จะปรากฏบนหน้าจอแบบเรียลไทม์แบบไม่ระบุตัวตนว่าเป็นใครบ้าง มีทั้งเรื่องของความซื่อสัตย์การร่วมมือกันความขยันทุ่มเท หลายคนพูดคุยแลกเปลี่ยนหัวข้อนี้กันอย่างหลากหลายนะครับบรรยากาศดูเปลี่ยนไปจากการประชุมรอบ สิบแปด เดือนที่ผ่านมาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนมีความสุขกันมากขึ้นครับ มีการเปลี่ยนแปลงภายในทีมที่ดีขึ้น แต่ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงความจริงจังในยุค เอนิออส ครับที่มีการลดพนักงานลง หนึ่งในสาม ก่อนหน้านี้เป็นการตัดงบประมาณที่เคย เยอะอยู่ในช่วงตอนแรกนะครับ แต่ข้อความจากพนักงานก็มีสะท้อนไปถึง เอนิออส เหมือนกันนะครับ หลายๆคนก็ยังไม่ค่อยเชื่อใจในเรื่องของผู้นำ บอกว่าเลิกประหยัดได้แล้ว มีข้อเรียกร้องว่าผู้จัดการหรือว่าผู้บริหารระดับสูงเนี่ยไม่มีอำนาจตัดสินใจทางการเงิน กระบวนการอนุมัติงบประมาณเนี่ยช้าเกินไป หรืออยากให้มี โรงอาหารหรือว่าที่รับประทานอาหารร่วมกันกลับมาอีกครั้ง เพราะ เอนิออส เคยตัดทิ้งไป รายงานเนี่ยบอกว่าเบอร์ด้าใช้เวลาอ่านข้อความทั้งหมดนี้ประมาณ สิบ นาทีครับ แล้วก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปเหมือนกันจากข้อความวิจารณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนหน้าจอนะครับ มาดูความรู้สึกของแฟนบอลกันบ้างครับ แม้ว่าหลายคนจะตื่นเต้นในตลาดซื้อขายในรอบนี้นะครับ แต่ว่าแฟนบอลก็มีความรู้สึกที่หลากหลาย เมื่อวันที่ ห้า สิงหาที่ผ่านมากลุ่มแฟนบอล หนึ่งเก้าห้าแปด ก็เคยจัดประท้วงกันหลายครั้งเรียกร้องให้มีการเดินขบวนก่อนเกมเจออาร์เซนอล แต่อีกสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ประกาศเลื่อนออกไปนะครับ และก็ทำแบบสอบถามให้กับกลุ่มแฟนบอล ระหว่างนั้นยูไนเต็ดก็มีการเซ็นสัญญาเบนจามินเชสโก้เข้ามามูลค่ากว่า เจ็ดสิบสามจุดสี่ ล้านปอนด์ ซึ่งทำให้แฟนบอลเนี่ยรู้สึกว่า หลายๆอย่างดูเปลี่ยนไปครับ เจสันวิลคอกผู้อำนวยการกีฬาก็กล่าวถึงเบนจามินเชสโก้ว่าเขาแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงที่อยากมาร่วมทีมของเรา โดยปฏิเสธข้อเสนอค่าเหนื่อยสูงกว่าจากนิวคาสเซิล แล้วก็ตกลงเรื่องค่าส่วนตัวกับยูไนเต็ดไปแล้ว แม้ว่านิวคาสเซิลจะปฏิเสธเรื่องนี้ก็ตามนะครับ เชสโก้ลงเล่นในเกม ยู ยี่สิบเอ็ด เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในสนามซ้อมแคริงตันครับ โอมริมก็พร้อมที่จะพาลูกทีมเจอกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้ เขากล่าวต่อจากวิลค็อกว่าเขาต้องการนักเตะที่อยากอยู่กับทีมเท่านั้นครับ พร้อมยกตัวอย่างบรูโน่แฟร์นันเดสที่ปฏิเสธข้อเสนอจากอัลฮิลาลเมื่อเดือนพฤษภาคม แม้จะได้เงินมากกว่า โอมริมบอกว่าการตามใจนักเตะด้วยเงินไม่สอดคล้องกับการบริหารที่ยั่งยืนของสโมสรครับบรูโน่แฟร์นันเดสจึงควรได้รับความเคารพอย่างมากในฐานะกัปตันทีมของเรา โอมริมก็ยังเชื่อว่าอาคารใหม่ที่สร้างเสร็จแล้วในคาริงตันเนี่ยทำให้นักเตะมีความสุขมากขึ้น เขาก็เล่าว่าหลังจากซ้อมเมื่อวานอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเดินผ่านอาคารเห็นนักเตะสี่คนเล่นเกมกันสนุกสนานเล่นสนุกเกอร์ ซึ่งอาร์มสตรองก็แซวเล่นๆกับโอมริมว่าไม่ใช่สนุกเกอร์มันคือพูลนะครับก็เป็นบรรยากาศที่มีเสียงหัวเราะเกิดขึ้น ที่แคริงตันยังมีร้านตัดผมนะครับมีเครื่องเล่นจำลองการเล่น เอฟ วัน PlayStation เพื่อให้นักเตะใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น สร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นครับโอโมริมก็บอกว่าเขาเข้ามาพูดในวันหยุดเมื่อซีซั่นที่แล้วเขายังรู้สึกว่าไม่อยากไปทำงานอยู่เลยแต่ตอนนี้เขาตื่นเต้นมากที่ได้มาที่นี่ครับเพราะการออกแบบใหม่ทำให้เขาสามารถสื่อสารกับพนักงานหลากหลายแผนกได้ดีขึ้นแล้วก็ต่อเนื่องไม่เหมือนกับที่เขารู้สึกหลายๆคนแยกออกจากกันในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ สภาพจิตใจของโอโมริมไม่สู้ดีนักในช่วงฤดูกาลที่แล้วนะครับจากที่ผลงานของทีมย่ำแย่แต่ตอนนี้ดูเหมือนเขาจะแฮปปี้สุดๆเลยกับการได้เชสโก้คุนย่าและเอมิโมเข้ามาเสริมทีม แต่รูเบนโอโมริมก็จำเป็นต้องทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้วครับจากความเชื่อมั่นที่แฟนบอลมีให้และก็บอร์ดบริหารที่ทุ่มเทกับตลาดซื้อขายไป โดยการบริหารของเซอร์จิมก็ยังร่วมกับเกรเซอร์อยู่แม้ว่าเกรเซอร์จะไม่ได้ออกหน้าเรื่องฟุตบอลก็ตามนี่คือการทิ้งท้ายของลอรี่วิทเวลครับ มาดูสิ่งที่บูโน่แฟนเดสพูดถึงกันบ้างนะครับเขาบอกว่าหวังว่าคุณจะได้ยินเรื่องราวของผมหรือว่าบูโน่เนี่ยน้อยลงในปีนี้นะแต่ได้ยินเรื่องราวของยูไนเต็ดมากขึ้นนั่นคือเป้าหมายหลักของผม เพราะการที่ชื่อของผมถูกพูดถึงเยอะเนี่ยเรียกได้ว่าพูดคนเดียวไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกภูมิใจอะไรทั้งนั้นครับการที่พูดถึงยูไนเต็ดในแง่บวกนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการในฤดูกาลใหม่ถ้าบูโน่ต้องยิงประตูน้อยลงแอสซิสต์น้อยลงหรือทำอะไรเพิ่มเติมที่จำเป็นต่อเกมผมจะดีใจมาก ก็ถือเป็นบทสัมภาษณ์ที่ดีครับเขาอยากให้ทุกคนมีความสำคัญภายในทีมเท่าเทียมกัน และก็ช่วยกันพาทีมไปถึงจุดที่ดีขึ้นและก็ประสบความสำเร็จในอนาคต มาดูดีลฝั่งขาออกกันสั้นๆครับรายงานจากเดอะไทม์บอกว่าโรม่ายื่นข้อเสนอจะยืมตัวซานโชนะครับขณะที่เบติสก็ต้องการยืมตัวอันโตนี่กลับมาที่สโมสรอีกครั้งหนึ่งฝั่งยูไนเต็ดเนี่ยต้องการขายขาดสองดีลนี้มากกว่านะครับทำให้ดีลนี้ยังไม่สำเร็จลุล่วงสักทีเหลืออีกแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง ขณะที่ดีลลามูสฮอยลุนครับฟาบริซิโอโรมาโน่บอกว่าฮอยลุนยังไม่ตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับการว่าจะลาทีมหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็เริ่มเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการย้ายทีมแล้วนะครับแม้ว่าจะต้องการสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงต่อไปแต่ยูไนเต็ดก็ชัดเจนมากๆว่าต้องการให้เขาย้ายทีมครับการเจรจาเนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่องในวันนี้ระหว่างมิลานกับเอเย่นของเขาแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนมาดูเรื่องดิวคาร์ลอสบาเลบ้ากันบ้างครับเวนรูนี่นี่ก็ให้สัมภาษณ์ ออกสื่อนะครับในรายการโทรทัศน์บอกว่าเขาอยากเห็นนักเตะแมนยูไนเต็ด มีขุมกำลังเข้ามาเพิ่มเติมอีกอยากเห็นกองกลางที่แข็งแกร่งในการเสริมทัพซัมเมอร์นี้ครับเพื่อควบคุมเกมแล้วก็ช่วยสร้างเกม ด้านซามวอลเล็ตจากเทเลกราฟก็บอกว่าบาเลบ้าเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ตามที่ไบรตันตั้งราคาไว้แต่ยูไนเต็ดยังไม่ต้องการจ่ายในราคานี้ซึ่งไบรตันยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆในการขายนะครับแต่สโมสรที่จะซื้อขายกันเนี่ยพวกเขาจำเป็น ต้องรับฟังข้อเสนอที่อาจจะใกล้เคียงหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์ที่เชลซีเคยจ่ายในดีล ไคเซโดครับโดยคนที่มีอำนาจตัดสินใจขั้นสุดท้ายก็คือเจ้าของทีมนั่นเองว่าราคาไหนที่ยอมรับได้ อีกหนึ่งเรื่องดีๆครับอินดี้บอกว่าแหล่งข่าวยูไนเต็ดเนี่ย ได้รับวงเงินสินเชื่อหรือว่าวงเงินกู้เพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วก็พร้อมดำเนินการอย่างรวดเร็วในการซื้อบาเลบ้าเข้ามาสู่ทีมซึ่งตอนนี้พวกเขากำลังคุยเรื่องรายละเอียด ในเรื่องของราคานะครับว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ด้านมิเกลเดลานี่แล้วก็ลิดเฟย์บอกแบบเดียวกันบอกว่ายูไนเต็ดอาจจะต้องจ่ายเงินการันตีประมาณแปดสิบล้านปอนด์เป็นเบื้องต้นครับที่เหลือจะเป็นออปชั่นอยู่ที่ว่าพวกเขาจะจัดโครงสร้างดีลอย่างไรซึ่งข้อเสนออย่างเป็นทางการน่าจะเข้าไปที่ไบรตันเร็วๆนี้ ด้านแอตเลติกก็บอกว่าความคาดหวังสูงสุดของยูไนเต็ดคืออยากได้บาเลบ้ามาเล่นร่วมกับอดัมวอลตัน นะครับในท้ายที่สุดแล้วซึ่งอยากให้ทั้งคู่มาเล่นด้วยกันในอีกไม่กี่ตลาดข้างหน้าซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแม้ว่าพาเลตและไบรตันจะไม่อยากเสียกองกลางคนสำคัญทั้งสองคนนี้ออกจากทีมนะครับ ข่าวดียังต่อเนื่องของยูไนเต็ดเพิ่มเติมครับก็มีการลงซ้อมต่อหน้าสื่อแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะลงเล่นกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้เกมกำลังใกล้เข้ามาโดยไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมครับ โจชูเซิร์กซีกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วนะครับเช่นเดียวกับแจ็คเฟชเชอร์ที่ถูกดันขึ้นมาร่วมซ้อมด้วย อังเดโอน่ากลับสู่ทีมแล้วเช่นเดียวกันก็ต้องมารอดูว่าโรเบน อโมริมจะเลือกใครเป็นผู้รักษาประตูในเกมบิ๊กแมตช์วันอาทิตย์นี้ ดูแล้วข่าวดีมีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทั้งการเปลี่ยนแปลงในทีมมีการพูดคุยสื่อสารกันตรงไปตรงมา แล้วก็มีคติพจน์ใหม่ที่ทุกคนในสโมสรต้องมองร่วมกันก็คือเรื่องของตาสโมสรความกล้าหาญและก็จิตวิญญาณหรือว่าสปิริตนั่นเองครับที่ต้องแสดงออกมานะครับ อีกอย่างก็คือเรื่องของข่าวซื้อขายที่ยังลุ้นได้ครับยูไนเต็ดยังไม่ได้ออกจากดีลบาเลบ้าและพวกเขากำลังหาวิธีการที่จะปิดดีลนี้ให้ได้ซึ่งต้องรอดูว่าความสนุกเข้มข้นในช่วงท้ายตลาดยูไนเต็ดจะทำอย่างไรกับดีลบาเลบ้านะครับ แต่ทิศทางถือว่าเป็นไปในทิศทางบวกครับได้เงินเข้ามาจากสปอนเซอร์เพิ่มเติมที่ดีลเข้ามาอีก สองถึงสาม เจ้าและได้เงินกู้เข้ามาอีกนะครับรวมถึงแบ่งจ่ายในดีลนี้ได้วันนี้หวังว่าจะชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันครับขอให้มีความสุขในช่วงสุดสัปดาห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับในวันศุกร์นี้ครับเกมลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธประเดิมสนามช่วงตีสองศุกร์ต่อเสาร์ท่านไหนอยากรับชมอยากเชียร์ด้วยกันก็มารวมพลเชียร์กันได้ที่อ๋องแมนยูสไตล์ครับมาพากย์สดให้ฟังกันต่อเนื่องในช่วงดึกวันศุกร์ครับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ
รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ